ผลงานล่าสุดชนะน็อกยก2เพชรเสกสรรทุ่งปาหนันยางทองที่นี่นะครับสนามมวยลุมพินี กรรมการชี้ขาดบนเวทีคู่นี้เป็นกรรมการธีรยุทธ์ศรีละครครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ SKS Empire อุปกรณ์มวยไทยที่ได้มาตรฐานขอไปครับ 021172781-4 ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดตราฟ้า 60 ใช้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีความรุนแรงน้อยเพื่อลดการเกิดโรคที่รุนแรงปรึกษาเภสัชกรที่ Health Up และ Super Safe แคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดตราฟ้า 60ด้วยนะครับที่ผมเองก็เพิ่งจะหายจากโควิดก็กินฟ้าทลายโจรตัวนี้ครับ4 วันนี้เชื้อหายแล้วนะครับ ขอบคุณชุดกีฬากีฬาครับตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด
ครับ พี่น้องท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวแล้วครับ ท่านผู้ชมที่สนามมวยลุมพินีก็จะมีการตรวจ ระบบในรูปแบบวิธีของ ATK แล้วครับ สวมแมสเข้าสนาม และในช่วงนี้การแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนก็ ไม่ต้องตกใจแล้วครับอย่างคุณป๋องก็บอกเป็น 3-4 วันคือติดง่ายแต่มันก็หายไวนะคุณป๋องนะ
หายไวแล้วก็ไม่มีอาการอะไรนะครับคือถ้าเกิดใครที่ไม่มีอาการอะไรนะครับคือความรุนแรงน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะกินยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดตราฟ้า
ครับ
60 ได้เลยเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ติดและก็เนี่ยครับกินยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดตราฟ้า
ครับ
60 นี่แหละ
ครับ
เพราะว่าไม่กินฟาวิกินฟาวิมันจะมีผลข้างเคียงเยอะ
ครับ ครับ
นะครับก็เลยเลือกที่จะกินฟ้าทลายโจรก็หายปลอดภัยทุกอย่างครับ
ครับคุณหมอฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วครับ
3 เข็ม
3แล้วนะครับ3แล้วนะครับ
จะกี่เข็มก็
เราต้องระวังตัวไว้ตลอดนี่เหมือนคู่นี้ครับคู่ที่2ยกที่1เจาะยางแล้วครับโอ้ เอาอีกแล้วครับโอ้เจาะยางได้แข็งแรงมากครับ โอ้นัดที่แล้วเขาเจาะยางเพชรเสกสรรจอดยก2
โอ้นี่แตกไม่แตกครับยังได้นะครับแม่โดนเตะไป2ครั้งแรกนี้ยังยิ้มได้นะครับมิวครับแล้วก็มาโดนอีกทีนึงครับเรียบร้อยครับคือครั้งที่3มีร่วงโดนนับ8เลยนะครับครั้งที่2ครั้งเนี่ยยิ้มได้ฮะโอ้โหนึกว่าไม่เจ็บที่ไหนได้ครับ
อ้าว โอ้
มันเจ็บอยู่ข้างในฮะ โอ้โห ร้ายจริงๆครับโรเบิร์ตครับบอกว่าซ้อมเหนื่อยกว่านี้เลยครับ แจ้งเกิดสวยงามนะครับเป็นไฟที่2ต่อเนื่องเลยนะครับด้วยการเอาชนะเทคนิค knockout นะครับโรเบิร์ตส.มงคลการช่างครับ โอ้นี่ครับความหนักความแรงของเขาครับ กรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับชูมือครับ ส่วนผู้แพ้ครับมี ทีมแพทย์ของสนามมวยเวทีลุมพินีดูแลอย่างดีอยู่แล้วครับเดี๋ยวมีภาพช้าให้ได้ชมนะ พยายามจะบวกหมัดขวานะครับมิวครับ ประสบการณ์ความเก่านี่ก็ใกล้เคียงกันแหละครับ นี่ครับเตะปั๊บนี่ครับยังยิ้มครับยิ้มยิ้มจางๆครั้งที่2ก็แม่ครั้งที่2นี่ชักจะไม่ยิ้มครั้งที่3เนี่ยเรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับ ขวาเรียบร้อย